จัดงานลอยกระทงกันค่ะ วันนี้เราก็ปาร์ตี้หมูกระทะนะคะ ที่บ้านจ้าไม่ได้ไปลอยกระทงที่ไหนนะ ใครไปลอยกระทงที่ไหนมาเมื่อวานมาคอมเมนต์กันหน่อยนะจ๊ะ และนี่ก็คือกระทงที่ทำนะคะ ครอบครัวฉันเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายค่ะทุกคนโคตรเงาสกลาดลูกหลานเล่นโล้นไพรนะแต่ได้มีพระสุธาอาศัยและนี่ก็คืองานของเราค่ะ เป็นธีมงานวัดงานใจนะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำระบบเป่าลมหนึ่งอัน แล้วก็หน้าตากระทงค่ะ ด้วยที่ลูกหลานเหลนหล่นเยอะค่ะ ไปไหนก็ต้องเหมารถบัสค่ะ เหมือนทอดกฐินพระป่าค่ะทุกคนจ๋า และนี่ก็คือหน้าตาของผัวที่ปลื้มปิ่มกับกระทงที่เมียทำให้นะคะ ดูสีน้ำตาไหลยิ้ม เห็นฟัน 84 ซี่กันเลยทีเดียว แล้วก็พูดพร่ำตลอดเลยว่าไม่เคยเจอกระทงที่สวยแบบนี้ ระหว่างรอกินหมูกระทะนั้นนะคะพอรูปผูกมิตรค่ะเขาก็มานั่งขับขานบรรเลงเพลงนะคะ กันหนึ่งชั่วยามค่ะ ทุกคนจ๋าระหว่างรอพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆน้าอาเขามากันนะคะ ตอนนี้พี่สะใภ้ฉันนะคะ ก็ได้เวลาค่ะ จุดเตาค่ะ เพราะว่าสั่งหมูกระทะมา 3 ชุดนะคะ ก็จะมีชุดของแม่บ้าน 1 ชุดนะคะ ชุดของลูกหลานเหลนหลน1ชุด แล้วก็ชุดของครอบครัวฉันพ่อแม่ลูกอีก 1 ชุด จัดไป 3 ชุดใหญ่ไปกับพริบปริบปิบชึ่ง ก็นั่งกินกับพื้นไปเลยง่ายๆ สไตล์จอยจี้นะคะและนี่ก็คือแผนกเครื่องดื่มค่ะ น้ำอัดลมนี่คือมีทุกสีไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่นะคะสารพัดน้ำเลยอยากกินน้ำอะไรก็จับจ่ายใช้สอยกันอัธยาสุยกันเลยนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมแบบปาโป่ง ตักไข่นะคะ แล้วก็เก้าอี้ดนตรี แล้วก็มีเป่าลมเป่าลูกบอลอะไรสักอย่างอุ้ยกิจกรรมเนี่ยแจกของขวัญเด็กๆเยอะมากคุณนึกว่างานปีใหม่จ้าไม่อันนี้แค่เริ่มต้นเป็นลอยกระทงค่ะทุกคนแล้วก็ได้เวลาตักไข่แล้วค่ะ คนละ5ใบนะคะในไข่เนี่ยก็จะมีของรางวัลเงินนะคะทุกคนจ๋าบางอันก็ได้บางอันก็ไม่ได้เงินสูงสุดก็คือ 500 บาท 300 บาท 200 บาท 100 บาท 1 บาท 2 บาทก็ยังมีค่ะ สนุกสนุกนะคะนี่ค่ะ ก็ได้ตักทุกคนคนละ5ใบนะคะ เด็กๆก็อู้สนุกสนานเฮฮาปาจิโกะค่ะอีคนที่จ่ายตังก็นี่นั่งพากอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนชอบแจกเงินค่ะ ไม่ได้รวยนะคะ แต่รู้สึก happy ค่ะ เมื่อเป็นผู้ให้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะโดนทำโทษค่ะเพราะตักไข่ได้แบบช็อตเต้นนะคะ ตักไข่ออกมาถ้าไม่ได้ตังค์ก็อาจจะได้เต้นได้ร้องเพลงนะคะ นี่ไก่ย่างถูกเผาค่ะทุกคน แล้วก็กิจกรรมต่อไปค่ะโยนห่วงค่ะ โยนเข้าห่วงก็จะได้ขนมได้เงินรางวัลนะคะ แล้วแต่ว่าโยนได้กี่ห่วงค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนโอดโอยและร้องขอชีวิตกันมาก เพราะว่ายากมากค่ะทุกคนจ้าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวปีใหม่แก้ไขใหม่ อาจจะง่ายกว่านี้อาจจะเอื้อมมือไปแล้วคล้องขวดไปเลยไหมล่ะ <laughs> ทุกคนร้องขอชีวิตว่าอาจอยเกมนี้มันโหดไปอะมันได้เงินยากจังเลยอะขอใกล้กว่านี้ได้ไหมอีห่าใกล้กว่านี้มึงก็เอามือเอื้อมใส่ขวดไปเลยสิคะ <laughs> เกมต่อไปเลยค่ะ ก็คือใส่เสื้อแล้วก็ตีลูกโป่งห้ามตกพื้น ถ้าตกพื้นก็คือแพ้นะจ๊ะมี2ทีมค่ะ มาดูกันว่าทีมไหนจะชนะนะคะทุกคนจ้าอู้เด็กๆสนุกสนานเฮฮาปาจิโกนี่ก็คือกิจกรรม sample ค่ะ เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยเราจะจัดกิจกรรมนะคะ เยอะกว่านี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอไป list ก่อนนะคะ แล้วก็มีธีมปีใหม่แล้วนะคะ เป็นธีมแบบคนดังค่ะ แต่งชุดแบบเป็นใครก็ได้ที่คิดว่าตัวเองชอบนะคะ แล้วก็มีเงินรางวัลให้สำหรับรางวัลที่1อ่ะกิจกรรมต่อไปก็เป็นเก้าอี้ดนตรีค่ะทุกคนเล่นทุกปีอยู่แล้ว อันนี้คือซ้อมเฉยๆนะคะจัดไปค่ะ มาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ น้องนานี้ก็คือโอ้โหบอกเลยว่ายืนหนึ่งในเรื่องเล่นเกมเลย สู้ตายสุดฤทธิ์อยู่แล้วน้องนานินะคะแต่น้องนาโนนี่ก็คือไปตั้งแต่ต้นๆแล้วเพราะตัวเล็กตัวน้อยกว่าเพื่อนเลยนะคะอุ้ยน้องนานินี่ก็คือแบบ2คนสุดท้ายเลยนะแกแต่ว่าสู้พี่ไม่ไหวค่ะเพราะพี่เนี่ยแรงเยอะนะคะ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะคะทุกคนจ๋าเอ้ยเอายาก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 เอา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 นั่ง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 เอ้ย แพ้จ้ะแต่ก็มีรางวัลที่1ที่2ที่3แล้วก็ได้เวลาลอยกระทงแล้วค่ะทุกคนค่ะแกดูสิลูกหลานเหลนหลนฉันเยอะมากนะถ้าไปลอยกระทงที่อื่นเนี่ยกูต้องเหมารถบัสเอาจริงมันเยอะมากอ่ะจอยก็เลยชอบจัดกิจกรรมที่บ้านทุกเทศกาลเลยค่ะเพราะมันสะดวกนึกออกไหมไม่ต้องขับรถขนขโยงไปดูดิญาติเยอะมากค่ะทุกคน10 กว่าชีวิตอ่ะนี่ก็ลอยกันเลยแม่บ้านด้วยนะคะพี่สะใภ้หลานเหลนแต่ว่าคุณยายไม่ได้มาเนอะเพราะว่าด้วยคุณยายเนี่ยแกป่วยแกหลงหลงลืมลืมแล้วแกมาเนี่ยเวลาออกข้างนอกแกก็จะโวยวายนะคะแล้วยิ่งเห็นคนเยอะๆเงี้ยแกก็จะยิ่งโวยวายใหญ่เลยนะคะก็เลยนอนไปแล้วคุณยายอ่ะนี่ค่ะคือหน้าตากระทงที่เรานั่งทำกันตั้งแต่เช้านะคะทุกคนจ๋าก็ผ่านไปได้ด้วยดีสำหรับวันลอยกระทงนะคะส่วนคลิปต่อไปเนี่ยนะคะเป็นคลิปที่หลายคนรอคอยรอยคอเนอะเป็นคลิปแต่งบ้านธีมคริสต์มาสแล้วค่ะอดใจรอนะอีกสักครู่หนึ่งนะคะส่วนตอนนี้นะคะก็ได้เวลาจุดไฟเย็นค่ะเราก็ไม่ได้เล่นพลุอะไรแบบอลังการเนอะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านค่ะก็จุดไฟเย็นเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆเขาสนุกสนานนะคะนี่ค่ะอุ้ย happy กันมากเลยค่ะทุกคนจ๋ายังรู้สึกผิดเลยว่าทำไมกูสั่งไฟเย็นมาน้อยจังวะนึกว่าจะไม่มีใครเล่นที่ไหนได้โอ้โหผู้ยงผู้ใหญ่นี่เล่นกันให้เกลียวกราวค่ะทุกคน happy ถ่ายรูปลง content story กันหนักหน่วงมากน้องนาโนนี่คือประหมื่นรูปแล้วมั้งวันนี้นะคะน้องออกัสนี่แม่บ้านของเรานะคะปูกับมะลิค่ะแล้วก็นี่ลูกหลานเหลนหลนของฉันสามสาวทีสแกตนะคะและนี่ก็คือกระทงที่เราลอยนะคะอุ้ยเห็นไหมไม่จมนะคะกระทงกล้วยของฉันนะใครอยากเห็นจอยทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะจอยจะได้ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูจ้าชอบไหมคอนเทนต์ยาวๆแบบ